แก่นธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า ตำแหน่งอยู่ได้ไม่นาน ตำนานอยู่เป็นอมตะ ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ช่วงบ่ายๆที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลัก นะครับ ที่มีความรักมีความศรัทธาต่อบารมีของครูบาอาจารย์ ก็ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่บารมีของท่าน เพื่อสืบทอดต่อไปตราบนานแสนนานนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำมีดพับในตำนานของหลวงพ่อเดิมอีกเล่มหนึ่งนะครับ มา ให้ ทุกท่านได้ชมกัน นะครับ ก็เป็นมีดที่เก่าโบราณสวยงามมากๆอีกเล่มหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมีดพับนี่ก็เป็นมีดที่พบเจอได้น้อยมากๆนะครับ วันนี้ก็จึงได้มีโอกาสนำมาให้ พี่น้องทุกท่านได้ชมได้ดู ได้เห็นได้สัมผัสกัน นะครับ3 นิ้วครึ่งนะครับ รวมด้ามและฝัก นะครับ ถือว่าเป็นมีดขนาดพกพาอีก เล่มหนึ่งเล็กๆนะครับ <coughs> ขออนุญาตนิดนึงนะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่า <laughs> อากาศจะเย็นๆนิดนึงนะครับ ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงเจ็บคอนะครับ ก็ พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ต้นฤดูหนาวแล้วนะครับ ต้องดูแลสุขภาพให้มากๆนะครับ เอาละครับก็มาชมกันเลยนะครับเนี่ย สวยงามนะครับเล่มนี้ เป็น ไม้พยุงโบราณนะครับเนี่ย รัดด้วยแหมโบราณเช่นกันนะครับ นะครับแหมก็สวยงามมากๆนะครับ นี่เดิมๆคลาสสิกนะครับ ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะครับ ฝั่งด้านนี้น่าจะมีรอยจานนะครับ แต่ก็ เลือนลางไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ สวยงามมากๆนะครับเล่มนี้ นะครับ นะครับนี่แหละถือว่าคลาสสิกนะครับ พบเจอได้น้อย มีโอกาสก็นำมารีวิวให้ ทุกท่านได้ชมได้ดูได้ เห็นกันได้พิจารณากันนะครับ บารมีของครูบาอาจารย์ นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ แฟนคลับ FC ที่ ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ช่วงนี้ก็ มีโทรมาสอบถามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่แหละก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่ เช่าบูชาไปนะครับ นะครับวันนี้ก็ถือ โอกาสนะครับนำ มีดพับในตำนานที่มีความสวยงามโบราณมากๆนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้เห็นกัน นะครับเนี่ย เดิมๆนะครับ นะครับขออนุญาตพี่น้องก็จะได้ชม ดูส่วนของ ตัวมีดนะครับเนี่ยมี พระคาถานวหรคุณ9นะครับอสังวิสโลปุภะปุภะนะครับแล้วก็ย้อนกลับนะครับเนี่ย สองด้านเลย แล้วก็มีณซ่อนหัวนะครับ แล้วก็มี ตรงโคนมีดนะครับมีตัวอุณาโลมแล้วก็ พระปิดตานะครับนี่ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ และที่ คลาสสิก ก็คือ ใบมีดนะครับจริงๆแล้ว ถ้าเป็นมีดเล็กๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีตอกพระคาถานะครับแต่เล่มนี้ นะครับนี่มีตอกพระคาถานะครับเป็นนะโมพุทธายะนะครับด้านนี้ คาบใครความเป็นธรรมชาติชัดเจนนะครับใบมีดสวย นะครับอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับมีตอกพระคาถา นะครับนี่แหละนะโมพุทธายะทั้งสองข้างเลยนะครับ คลาสสิกเดิมๆธรรมชาติมาเต็ม นะครับ ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ชมได้ดูได้พิจารณากันนะครับ นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ก็มีราคาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นมูลค่าทางจิตใจนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ หลวงพ่อเดิมนะครับท่านได้สร้างมาจนเป็นตำนาน มาแล้วนะครับโดยเฉพาะมีดเทพสตรานี่แหละถือว่าเป็นมีด ที่โด่งดังอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับนี่สวยงาม นะครับ ชัดเจนนะครับดูง่ายมากๆเลยเนี่ย เก่าในเก่านอกนะครับ สัมผัสแล้วก็สบายตาสบายใจมีความคลาสสิกมากๆเลยนะครับ ก็ช่วงไม่บ่ายนะครับวันนี้ก็ มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชม ได้เห็นได้พิจารณากัน นะครับ ถือว่า เป็นมีดในตำนานที่พบเจอได้น้อยเช่นกันนะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับเพราะว่าเล่มนี้ผมก็เก็บมานานเช่นกันนะครับวันนี้จึงได้มีโอกาสนำมา ให้ทุกท่านได้ชมได้พบกับบารมีของท่านนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นมีดที่ เล็กๆนะครับความยาว3นิ้วครึ่งก็พกพาสะดวกนะครับ นะครับนี่แหละสวยงามโบราณมากๆนะครับ พี่น้องก็จะได้สัมผัสได้พิจารณานะครับดูความคลาสสิกดูความเป็นธรรมชาติ นะครับ เดิมๆมากๆนะครับเล่มนี้ถือว่าสภาพการเก็บนี่ก็เก็บได้ดีนะครับเขาเรียกว่าเก่าเก็บ นะครับเพราะว่าสภาพของมีดนี่โอ้โหถือว่ากริบมากๆนะครับ มีความสมบูรณ์ นะครับเพราะว่าพี่น้องท่านใดที่ สนใจนะครับก็ทักมาได้นะครับที่เบอร์โทร 0979991983 นะครับ ID Line ก็เบอร์เดียวกัน นะครับนี่แหละก็ นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้ติดตามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับแฟนคลับที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ ผมก็ นี่แหละด้วยความรักความศรัทธาความจริงใจซื่อสัตย์นะครับก็จะนำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ชมได้ดูได้ สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาล่ะพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับไปเร็วมาเร็ว ไม่ขอรบกวนเวลาทุกท่านมากนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ <coughs> พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ